ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเป็นรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมดีๆ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ให้น่าอยู่นั่นเองครับ
ด้วยเนื้อหาละครคลิปสั้นนี้นะคะ ที่สนุกสนานและสอดแทรกสาระเหมาะสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงนะครับผม และวันนี้เนี่ยผมจะขอเปิดประเด็นครับพี่เกต
ค่ะ
เรื่องของการที่เราจะต้องมีวินัยครับผม ในเรื่องการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นนั่นเอง พี่เกตเคยเจอไหมครับ
อืม
มีคนอื่นเนี่ยมาจอดรถขวางหน้าบ้านของเรา
เคยเจอจ้า จอดรถขวางหน้าบ้านไม่พอดึงเบรกมือด้วยค่ะ
โอ้
ดึงเบรกมือไม่พอ เรานึกว่าเขาจะจอดสามชั่วโมงนะหายไปสามชั่วโมงไม่สามวัน
ครับ สามวันเลยเหรอครับ
แต่ฉันก็ไม่รอจ้ะฉันก็เรียกรถยกมายกไปเลยค่ะ เดือดร้อนกันสุดๆ
โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิครับ คนเราสมัยนี้เนี่ยขาดวินัยลงไปทุกวันเลยนะครับ
ถูกต้องอันนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ ต้องช่วยกันจัดการค่ะ
เอาล่ะ เราอยากจะรู้ว่าเราจะจัดการกับคนประเภทนี้ยังไง ไปชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับตอนที่มีชื่อว่าแรปเปอร์สายขวางค่ะ
เออพี่คะ ถ้าตรงนั้นเสร็จแล้วรบกวนเคลียร์ของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวล็อตใหม่มาลง ขอบคุณนะคะ
ย่อย่อก็ได้เอาย่อย่อขาวโบ๊ะย่อย่อแม่ของลูกแย่ย่อย่ออ่ะ เอาย่อ เอ้ย yo my name is O ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเพราะว่า I love you จะมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังคุณก็สวยเกินใจ โย่ เพื่อน ยาสีฟันก็ซื้อให้แล้วนะ อืมเห็นมากเลยอ่ะ
โทษทีเพื่อน sorry bro
เออลองจบยังคะ เบลมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
จะบอกรักเราอ่ะแตง
บอกให้เลื่อนรถออกไปหน่อยนะคะ คือมันจอดขวางหน้าบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวมีรถช่างต่อเติมขนของเข้าออกทั้งวันเลยอะค่ะ พอดีเบลกำลังต่อเติมบ้านอะ
อ๋อเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านใหม่ช่วยเขาหน่อย
โอเค
โอเคเพื่อน
จัดไป bro
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
เออแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเลื่อน เขาเรียกว่าขยับ
เอางั้นแถมให้
จัดไป
รถไหลยังไปไกลกว่านี้เลย
ทำไมเรื่องมากจังเลยอ่ะที่นี่มันที่ส่วนรวมจะจอดตรงไหนก็ได้นะเป็นเพื่อนบ้านใหม่ไงไม่รู้เรื่องไง
จะมาใหม่มาเก่ามันก็ไม่เกี่ยวนะคะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับต่อมสำนึกอะค่ะ
ต่อมสำนึก เฮ้ย คำนี้น่าแรปว่ะ จัดไปดิ ย่อจัดย่อ ต่อมสำนึกสมกึกสมกักก็เธอน่ารักสมกักสมกึกสมกึกแล้วก็สมกักแล้วก็สมกัก
คือเบลขอร้องเถอะนะคะ ช่วยเลื่อนรถให้นิดนึง พอดีต้องต่อเติมบ้านจริง
คนนั้นไม่ใช่ไส้ทำไมต้องเลื่อนอ่ะ
ๆ ไม่มีระเบียบลิดรอนสิทธิผู้อื่น เพราะทำให้คนอื่นเดือดร้อน อยู่เนาะ
โน่ หัวหมอเนี่ยพูดอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ไปดีกว่าไปปาร์ตี้กันเนี่ยเพื่อนไปต่อมสำนึกสมกึกสมกักก็เธอน่ารักสมกักสมกึก
ประเทศไทยไปไม่ถึงไหนสักที เพราะมีคนอย่างพวกคุณเยอะเกินไป เลื่อนเองก็ได้ ใส่เบรกมืออีกอะนี่คุณ คุณ
ต่อมสำนึกสมกึกสมกักก็เธอน่ารักสมกักสมกึกอ่ะต่อมสำนึกสมกึกสมกักก็เธอน่ารักสมกักสมกึกต่อมสำนึกสมกึกสม รถใครวะเนี่ย
รถพี่แหละ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเพิ่งทำสีมาด้วยเหรอ
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าให้เลื่อนรถ เพราะว่าฉันกำลังต่อเติมบ้าน คุณไม่ยอมเลื่อนเอง มันก็เป็นสภาพนี้แหละ
ลูกพ่อ นี่กระชุบแป้งทอดเลย
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดีอีอีโยโย่
โยอะไรอ่ะ
ฮัลโหล รถปูนมาแล้วเหรอคะ เออพี่คะ เดี๋ยวเลื่อนรถออกไปเลยค่ะ รถปูนกำลังมา ใครขวางก็เทปูนไปพร้อมกับทางเข้าหน้าบ้านเลยค่ะ
มาเลยไม่กลัวหรอก
รถปูนมานั่นแล้ว พี่ขา
มา มาเลย มา มาจริงเหรอ
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
ก็บอกแล้วว่าเบรกไม่อยู่
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
ดูแล้วเนี่ยพวกสายขวางเนี่ยก็น่าจะร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับ
ถูกต้อง
ว่าแต่พี่เกดนี่ดูอินมากเลยนะครับเนี่ย
อินจ้าเป็นผู้โดนประสบการณ์ตรงเลยจ้าบอกเลยว่า <laughs> ชีเลิศมากเอารถปูนมาเลยค่ะคือเป็นไอเดียที่ดีมาก
แต่ว่าเขาเตือนแล้วนะครับไม่ยอมเอารถออกเองต่อมสำนึกอักเสบไง
ถูก
เอางี้ดีกว่าเรามาฟังกันดีกว่าว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะคิดยังไงหลังดูคลิปครับ
การจอดรถหน้าบ้านคนอื่นน่ะ มันไม่ถูกต้องคือคนมักง่ายแบบนี้เมื่อไหร่มันจะหมดไปจากสังคมไทยทันทีครอบครัวแต่ละครอบครัว ควรจะปลูกฝังวินัยเรื่องพวกนี้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่
ก็จริงๆผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดนะครับถ้าจะจอดขวางหน้าบ้านสามารถจอดได้แหละผมว่ามันไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่ว่าพยายามอย่าดึงเบรกมือแล้วก็ติดเบอร์โทรไว้สักนิดนึงครับเพื่อให้คนในบ้านเขาสามารถติดต่อได้
จอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นหรือว่าไปจอดรถของที่ที่คนอื่นมันก็ไม่ควรอ่ะเนาะเคยนะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านเคยเอารถมาจอดหน้าบ้านแล้วคือบ้านเราก็ไม่มีที่จอดรถ กำลังงงว่าถ้าตัวเองมีรถหลายคันทำไมไม่หาทางออกอื่นโดยที่แบบไม่มาเบียดเบียนคนอื่นนะคะ
คือคิดถึงแต่ตัวเองอะครับ บางคนอะล็อกดึงเบรกมือไว้ด้วยอะโหสุดยอดเลยครับ สุดยอดแห่งความเห็นแก่ตัวเลย ถ้าผมเป็นเจ้าของบ้าน พ่อแม่ผมป่วย ลูกไม่สบาย เมียต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วต้องออกบ้านด่วน คนพวกนี้จะรับผิดชอบผมไหวไหม ไม่ไหวเลยนะครับ แบบเนี้ย
ผมว่าก็คือการฟังความเห็นของคนที่อยู่ร่วมกันด้วยแค่นั้นเองครับ
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพตามพี่รปภนะคะ ถ้าสมมติเขาเกิดเหตุด่วนมีคนป่วยในบ้านที่ต้องออกไปตอนนั้น
ครับ
หรือว่ามีไฟไหม้อะมันจะทำยังไงอ่ะมันเป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่ส่งผลต่อคนอื่นมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับผม เพราะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันไม่เห็นแก่ตัว ยังไงก็ต้องฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการที่เราทุกคนต้องร่วมมือแก้ปัญหานี้ด้วยกันค่ะ
ใช่เลยครับผมก็คือการสร้างสังคมของเราให้มีระเบียบวินัยให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่นั่นเองครับ
สถาบันพระปกเกล้าขอเชิญน้องๆเยาวชนเข้าร่วม
โครงการ
ประกวดสื่อเพื่อสร้างสำนึกพลเมือง ในรูปแบบภาพยนตร์สั้นความยาว สามถึงห้า นาที พร้อมชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท คุณสมบัตินักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี
รับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการและพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบเอ็ด โมงสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเดินซื้อเสียงเนี่ยขึ้นหมาหอนแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะถ้าแบบนี้ตำรวจเขาก็รู้หมด
ว่าแต่พามาทำไมแถวนี้วะเนี่ยน่ากลัวมากเลยเนี่ย
วันนี้มีเจรจากับอีกสายพี่เป็นสายของหมู่บ้าน
เหรอเมื่อไหร่จะเจอหัวคะแนน
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
นั่นมันแถวไหนวะ
เฮ้ยพี่ทำเสียงหมาหอนทำไมเนี่ย
ใครทำ
เอ้า
ไม่ได้ทำ
พี่ไม่ได้ทำแล้ว มันมันหอนอะไรอ่ะ โอนเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ยังไงโบเอาไปโอนต่อให้สายหมู่บ้านของโบทุกหลังด้วยนะ
แล้วฝากเช็คชื่อด้วยนะ มันมีพวกเนียนชอบรับหลายรอบแล้วก็ฝากถามทุกครั้งด้วยว่าต้องกาเบอร์อะไรเดี๋ยวพวกมันกาผิด
อืม อืม ได้เลยค่ะ
คนนั้นนี่ใช่สายหมู่บ้านโบเปล่า
นี่ไม่ได้มากับพวกพี่ๆเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวไม่ต้องคิดหนีนะครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 